สามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้มดก็จะพามาที่วัดบางสแกใน เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ว่าเหตุการณ์มายังไง จริงๆแล้วเนี่ยมดนะคะไม่ได้รู้จักวัดบางสแกใน แล้วก็ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามีอยู่คืนหนึ่งค่ะ ตอนใกล้ๆจะเช้าเนี่ย ก็ได้ฝันนะคะ ว่ามีเสือตัวหนึ่งนะคะ เป็นลูกเสือตัวเล็กๆน่ารักน่ารักน่ะ วิ่งเข้ามาหามดนะคะ วิ่งเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็มานั่งตักแล้วก็มาเลียหน้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาก็บอกนะคะว่าเขาว่าชอบมด เพราะว่ามดเป็นคนใจดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เล่นกับลูกเสือเสร็จสักพักหนึ่งใช่ไหมคะ ก็มีพระท่านหนึ่งค่ะ เดินทะลุประตูมุ้งลวดเข้ามา ซึ่งมุ้งลวดอันนั้นเนี่ยนะคะ ที่ในฝันนะคะ เป็นลักษณะเป็นมุ้งลวดเหมือนสมัยโบราณน่ะ เป็นประตูโบราณก็คือขอบเนี่ยเป็นไม้หนาๆนะคะ ความหนาของขอบเนี่ยประมาณสามนิ้วถึงห้านิ้วประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าใครเคยเห็นบ้านโบราณโบราณนะคะ ขอบใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นมุ้งลวดใช่ไหมคะ เราเห็นไม้น่ะชัดเจนมากนะคะว่าพระท่านก็เดินมาเสร็จแล้วพระเนี่ยท่านก็ใส่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ที่รัดหน้าอกอะค่ะ ภาษาพระมดเรียกไม่ถูกนะคะ ที่รัดหน้าอกนะคะ ก็จะมัดแน่นๆแบบแต่งตัวท่านแต่งตัวเรียบร้อยมาก อายุท่านก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่า ยี่ประมาณยี่สิบกว่าๆค่ะ พอท่านเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ ท่านก็หันมามองเราใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นั่งอยู่ก็นมัสการท่าน ก็คุยจำไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกับท่านนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ในฝันน่ะ ท่านก็มาเหมือนเอ่ออุ้มมาเอาลูกเสือเนี่ยค่ะ เสือตัวนั้นน่ะที่วิ่งมามาหาเราอ่ะ แล้วท่านมาตามเสือลูกเสือตัวนั้นใช่ไหมคะ ท่านก็บอกเราว่า ไปหาท่านนะ ท่านอยู่ที่วัดสแกใน แต่ว่าเวลาไปหาท่านเนี่ย จะไม่ได้เจอท่านในรูปลักษณะแบบนี้นะ คือเหมือนที่เป็นแบบเป็นคนอายุยี่สิบกว่าอย่างเงี้ย จะเจอท่านเนี่ยในอีกรูปแบบนึงเป็นพระพุทธรูป เราก็พอเราฝันแค่นั้นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็พยายามจำรูปพรรณสันฐานท่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็กราบนมัสการท่าน แล้วก็สะดุ้งตื่นมา พอสะดุ้งตื่นมาเสร็จใช่ไหม เราก็มา เอ๊ะ วัดสแกในอยู่ที่ไหนนะ ตอนแรกเราก็วัดหลวงปู่ดู ก็ไม่ใช่ว่าวัดหลวงปู่ดู ก็คือคำว่าวัดสแกเฉยๆใช่ไหมคะ เราก็เซิร์ชคำว่าวัดสแกใน เราก็ไปเจอคำว่าวัดบางสแกในนะ แล้วก็วัดสแกนอก เราก็เลยไปค้นหาข้อมูลท่านอีกนะคะ ปรากฏว่าวัดเนี่ยค่ะ วัดสแกบางสแกในเนี่ย อยู่ตรงแถวตลาดภู ซึ่งอีกวันหนึ่งอ่ะ เราจะต้องไปทำธุระแถวนั้นพอดี ก็เลยมีโอกาสกดข้อมูลเข้าไปใช่ไหมคะ ถามอากู ก็ไปเจอเป็นภาพเป็นเป็นรูปปั้นนะคะ เป็นหลวงหลวงหลวงพ่อเม่ง หลวงปู่เม่งนั่นเองนะคะ แล้วเราก็บอกเออเดี๋ยวเราจะต้องไปวัดนี้ให้ได้ เสร็จแล้วเราก็กด Navigator ไปพอไปถึงปุ๊บ ใช่ไหมคะ เราก็ไปถึงที่วัดนะคะ ชื่อวัดบางสแกใน พอไปถึงใช่ไหมคะ ก็จะเจอเป็นเขาเรียกว่า เป็นเอ่อที่ที่กราบอะค่ะ หลวงปู่นะคะเป็นรูปปั้นเป็นตัวแทนของหลวงปู่ก็คือเป็นสถานที่กราบไหว้คือเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะวัดบางสะแกในพอเราไปเห็นใช่ไหมแล้วก็เห็นรูปภาพท่านคือแบบตกใจมากเพราะว่า ภาพท่านเนี่ยนะคะที่ถ่ายรูปไว้เนี่ยเป็นตอนที่ท่านเนี่ยชราภาพมากแล้ว นะแต่ว่าที่เราฝันเนี่ยคือเป็นพระหนุ่มใช่ไหมคะแต่ที่เราจำได้แม่นๆเลยก็คือว่ารูปท่านเนี่ยค่ะที่เวลาท่านเอ่อรัดอะค่ะ เอ่อที่เขาเรียกกันว่าประคตอกนะคะเราจำตรงนั้นได้เพราะว่าประคตท่านเนี่ยที่ตอนท่านมัดมาเนี่ยคือท่านเรียบร้อยมากแล้วเราก็มาเจอรูปท่านใช่ไหมคะตอนที่ท่านชราภาพแล้วนั่งสมาธิเหมือนภาพคนโบราณที่เขาถ่ายรูปไว้ค่ะเราก็เลยจำประคตท่านได้ว่าใช่ท่านนุ่งประคตแบบนี้ค่ะแล้วเราก็มากราบหลวงพ่อใช่ไหมคะเราก็มาอธิษฐานจิตว่าหลวงพ่อเนี่ยเรียกเรามาทำไมเพราะอะไรก็ถามท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่หลวงปู่เรียกหนูมาเนี่ย หลวงปู่จะให้หนูอ่ะมาทำงานรับใช้ ใช่ไหมคะหลวงปู่วันที่หนึ่งพฤษภาเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นบุญบารมีหลวงปู่ ใช่ไหมเจ้าคะ ถ้าหากว่าใช่ก็ขอให้ กลับอันนี้คว่ำหนึ่งอันหงายหนึ่งอันเจ้าคะ สาธุค่ะ ไม่ใช่ เรื่องอะไรหลวงปู่ให้หนูมาหาเรื่องอะไรอ่ะ ให้หนูมากราบบารมีหลวงปู่เพื่อที่จะมาขอพรใช่ไหมคะ ให้หลวงปู่ให้พรลูกใช่ไหมคะหลวงปู่ ถ้าหากว่าใช่ก็คว่ำอันหนึ่งหงายอันหนึ่งนะคะ ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ เออ หลวงปู่ให้หนูมาทำอะไร ให้หนูมาหาหลวงปู่มาไหว้หลวงปู่มาทำบุญที่นี่แล้วกลับไปหนูจะมีโชคมีลาภใช่ไหมคะถ้าใช่ขอให้หลวงปู่คว่ำหนึ่งอันหงายหนึ่งอันนี้เถิดเจ้าค่ะ กลับไปหนูมีโชคมีลาภ หลวงปู่ว่ากลับมาไว้แล้วมีโชคมีลาภ หนูมีโชคมีลาภแล้วหนูก็วันที่หนึ่งพฤษภาหนูไม่ติดภารกิจอะไรนะคะหนูก็จะมางานหลวงปู่ด้วยนะคะ มาทำงานรับใช้หลวงปู่ค่ะรับใช้พระพุทธศาสนาด้วยนะคะถ้าหลวงปู่พอใจนะเจ้าค่ะสิ่งที่หนูจะทำขอให้หลวงปู่ให้คว่ำอันหนึ่งขายอันหนึ่งนะหลวงปู่นะ อ่า หลวงปู่พอใจแล้ว ค่ะหลวงปู่ก็ทำบุญรับใช้พระพุทธศาสนารับใช้หลวงปู่ค่ะ คว่ำอันหนึ่งอันหนึ่งค่ะสาธุค่ะ แล้วไปโชคมีลาภแน่นอนสาธุร่ำรวยค่ะหลวงปู่
จนได้คำตอบว่าท่านเรียกเรามาเนี่ย เพื่อที่ว่าอยากให้เราเนี่ยนะคะมาขอพรมาไหว้พระมากราบขอพรท่าน ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะแล้วลูกเสืออันนี้หมายถึงอะไรเราก็ไปดูอ๋อเขาจะมีงานวันที่หนึ่งพฤษภาของทุกๆปีเขาก็จะมีการเต้นเสือเต้นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็เลยว่าก็เลยเสร็จแล้วก็เดินนะมากราบหลวงพ่อมาขอพรท่านเสร็จใช่ไหมคะก็เดินวนไปที่ ตรงกุฏิ ก็ไปเข้าไปก็ไปกดกิ่งนะคะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านอยู่พอเราเข้าไปปุ๊บเรามองบริเวณโดยรอบกุฏิเราก็เลยบอกหลวงพ่อเจ้าว่าหลวงพ่อในบริเวณกุฏิเนี่ยเหมือนฝันที่หนูฝันเมื่อคืนก่อนเลยว่าหนูนอนอยู่ในกุฏิแบบเนี้ยแล้วก็มุ้งลวดต่างๆเนี่ยเป็นทรงนี้เลยอะค่ะเพราะว่าเราฝันแล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ความฝันเนี่ยค่ะให้หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสฟังใช่ไหมคะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็ให้ศีลให้พรนะคะมดก็ทำบุญกับที่วัดไปแล้วก็บอกว่า ถ้าวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะมีโอกาสนะคะมดก็จะมาร่วมงานที่ที่วัดเนี่ยวัดบางสแกในด้วยนะคะก็เลยอยากจะ ในพวกเรานะคะในสามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพรขนาดมดเนี่ยนะคะเป็นเหมือนแบบว่าไปวัดบ่อยมากแล้วก็ เรายังไม่รู้จักวัดนี้เลยคือหลวงพ่อถึงขนาดมาเข้าฝันนะว่าให้เราไปกราบท่าน มดก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีนะคะว่าเราเนี่ยได้ทำความดีนะคะจนเหมือน หลวงพ่อท่านนะคะท่านได้มองเห็นนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสนะคะใครที่ว่างนะหรือว่าอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะไปกราบหลวงพ่อเม่งนะคะมดบอกเลยนะคะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ ตอนที่มดเข้าไปกราบหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะคะที่ในกุฏิอะค่ะมดก็ได้ไปเจออัฐินะคะของหลวงปู่เม่งด้วยก็เลยได้มีโอกาสนะคะได้กราบอัฐิท่านแล้วก็ประพรมน้ำหอมนะคะก็ได้โชคดีมากเลยนะคะที่วันนี้มาแล้วก็ได้มาเจอหลวงพ่อเจ้าอาวาสพอดีซึ่งหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าท่านอาพาธนะคะถ้าหากว่ามาไวกว่านี้ก็จะไม่เจอท่านนะคะค่ะอยากให้เพื่อนๆนะคะได้ไปกราบไหว้หลวงปู่เม่งด้วยนะคะอยากให้ไปจริงๆค่ะเพราะว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยนะคะเป็นพระที่ มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะคนทางฝั่งธนเนี่ยนะคะก็จะนับถือหลวงปู่มากค่ะ มดก็วันนี้ก็ได้ไปกราบนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านอีกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะชวนเพื่อนๆนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพรเกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะเราจะมาขอพรนะคะหลวงปู่เม่งกันค่ะที่วัดบางสแกในนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะน้อมจิตพร้อมๆกันนะคะอธิษฐานเหมือนประหนึ่งว่าหลวงปู่เม่งอยู่ต่อหน้าเรานะคะค่ะตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติมะอะอุ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควติ มะอะอุ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ มะอะอุ ลูกขอกราบสักการะคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ หลวงปู่เม่ง วันนี้ลูกได้มีโอกาสได้มากราบไหว้หลวงปู่ ขอหลวงปู่ทรงประทานพรให้ลูกและเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปในขณะนี้ ได้เห็นบุญบารมีของหลวงปู่ ที่วัดบางสะแกใน ขอหลวงปู่ประทานพรให้ลูกทุกคน จงประสบแต่ความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว เงินทองไหลเงินไหลนองทองไหลมา ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเดินทางไปณแห่งหนตำบลใด ขอให้ลูกแคล้วคลาด ปลอดภัยในทุกๆการเดินทางด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญบารมีหลวงปู่เม่ง เมตตาให้ลูกๆทุกคน ได้มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในภพนี้ด้วยเถิดนะเจ้าคะ และลูกตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติทำคุณงามความดี ไม่ว่าลูกจะทำคุณงามความดีใดๆ ลูกขอให้หลวงปู่เม่งได้อนุโมทนาบุญในบุญกุศลของลูกที่ลูกได้ทำในทุกภพทุกชาติด้วยเถิดเจ้าค่ะ หลวงปู่เม่งมีความปรารถนาในสิ่งใดที่อยากให้ลูกทำ ขอหลวงปู่เมตตาได้โปรดบอกลูกเป็นทางในด้วยนะเจ้าคะ นับตั้งแต่นี้ต่อไปลูกตั้งหน้าตั้งตาทำแต่คุณงามความดี รับใช้พระพุทธศาสนาและเทวสถาน หากลูกมีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ลูกจะทำตามที่หลวงปู่เม่งท่านได้เมตตาสั่งสอนค่ะ ขอหลวงปู่ประทานพรให้ลูกสำเร็จในภพนี้ชาตินี้ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ สาธุค่ะสามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้ เรามาเป็นเศรษฐีด้วยกันนะคะ ท่านมหาเศรษฐีทั้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ
เพียงเออเดี๋ยวผมน้ำมนต์หน่อยโยมจ๋า เออหลังก่อขวัญที่เป็นจริง นี่ อิติปิโสเซเซเซพุทธนาเมหิเมนาพุทธังโตอิโตตังพุทธิปีอังวัตตาตุโยอังวัตตาทัพพโตนาบานโนโกนากาโกโนมะกังอิติทุกโตอรังพุทโธนะโมพุทธยาปตวิงกงกาพระกุมปาเทวะคามามิอังเพียงอ่า เจริญรุ่งเรืองหลันดาวให้ถูกหวยด้วยเบ้อ
ค่
ครับ
เอ
ะ
สาธุสาธุ
อ
วันนี้คาถาถูกใจเขาด้วยนะเนี่ยเป็นคาถาที่เขาท่องประจำทุกวันนะหลวงพ่อ
นั่นแหละ
ฮะ หนูท่องทุกวัน
เนี่ย
เออนั่นแหละโอเคดี